และนี่คือ ห้า เหตุผลนะครับทำไมบางคนเข้ามาขายใน TikTok แค่ไม่กี่เดือน แต่โตเอาโตเอาแต่ในขณะที่บางคนขายมานานหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ไปถึงไหนแถมหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกทุกปีเลยครับผม คลิปนี้โค้ชบีจะมาบอกให้ฟังนะครับว่ามันมี ห้า เหตุผลดังต่อไปนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ขายใน TikTok นะครับเซฟโพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้คุณจะได้ไม่ตกหลุมพราง ห้า เหตุผลดังต่อไปนี้ครับเหตุผลประการที่หนึ่งครับคือต้องเข้าให้ถูกจังหวะครับจับสินค้าที่ตลาดกำลังต้องการครับคนที่ปังไวนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับคือขายสินค้าที่กำลังฮิตหรือมี pain point ของลูกค้าที่ชัดเจนครับบางคนขายสินค้าในตลาดที่อิ่มตัวแล้ว การขยายตัวก็เป็นไปได้ช้า คนก็ไม่สนใจนั่นเองเพราะฉะนั้นสินค้าสำคัญมากๆครับเหตุผลประการที่สองครับคุณต้องเข้าใจระบบของ เอ ไอ TikTok ทั้งหมดครับผมคนที่โตไวคือคนที่รู้วิธีทำคอนเทนต์ให้ เอ ไอ เปิดค่าการนำส่งให้เขาให้ เอ ไอ ปล่อยยอดวิวให้เขาตั้งแต่วันแรกครับเช่นการเปิดคลิปแรงการมี hook ที่ดีดึงดูดความสนใจคนการใส่ keyword ที่ถูกต้องอะไรแบบนี้แหละครับผมถ้าคุณเข้าใจคุณปังไวบน TikTok แน่นอนครับเหตุผลประการที่สามครับคุณต้องรู้จักปรับตัวและไม่ยึดติดกับสูตรความสำเร็จเดิมๆครับเพราะ TikTok นะครับอัปเดตใหม่ๆตลอดเวลาครับคนที่โตไวมักจะ test คอนเทนต์ก่อนแล้วปรับตัวทันทีครับคนที่ไม่โตมักจะยึดติดกับรูปแบบเดิมๆนะครับคิดว่าทำเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวยอดก็มาแต่จริงๆแล้ว เอ ไอ นั้นเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมคลิปหรือคอนเทนต์แบบเดิมแล้วครับและข้อที่สี่นะครับการใช้เครื่องมือเสริมอย่างเช่น Affiliate ไลฟ์สดและการยิงแอดสามเครื่องมือนี้นะครับคือสามเครื่องมือที่ทรงพลังและอิทธิพลมากที่สุดบน TikTok ครับถ้าเกิดคุณรู้จักใช้ Affiliate เป็นรู้จักใช้ไลฟ์เป็นและรู้จักยิงแอดเป็นนะครับคุณจะโตยอดได้ไวเปลี่ยนชีวิตได้ภายในสามเดือนหกเดือนทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากตกเทรนด์คุณต้องโฟกัสสามเรื่องนี้บน TikTok จริงๆจังๆแล้วล่ะครับและเหตุผลประการที่ห้านะครับคุณต้องรู้จักสร้างตัวตนบน TikTok และรวมทั้ง Branding Product หรือสินค้าของคุณไปควบคู่กันครับคนที่โตไวนะครับมักจะมี Storytelling มีบุคลิกชัดเจนลูกค้าจดจำได้นะครับมีฐานแพลตฟอร์มที่เหนียวแน่นนะครับส่วนคนที่ไม่โตนะครับก็มักจะโพสต์ขายอย่างเดียวลงขายอย่างเดียวทำคอนเทนต์ขายอย่างเดียวเน้นราคาถูกเน้นตัดราคาเน้นดึงให้คนมาซื้อของที่ราคานะครับถ้าทำแบบนี้นะครับไปไม่ถึงไหนแน่นอนถ้าเกิดคุณเป็นคนคนหนึ่งที่อยากเริ่มต้นบน TikTok แบบถูกวิธีหรือขายบน TikTok แบบถูกวิธีเอาแบบปังไวภายในสามเดือนหกเดือนโค้ชบีมีคอร์สสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณเลยนะครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีมีหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส TikTok ไลฟ์สดนะครับหรือคอร์ส TikTok สำหรับผู้ประกอบการโดยตรงหรือแม้กระทั่งนะครับคอร์ส TikTok สำหรับผู้สูงอายุผู้สูงวัยหัวช้าหรือสำหรับนายหน้า TikTok นะครับก็มีสอนทั้งหมดทั้งมวลเลยครับถ้าคุณสนใจอยากโตบน TikTok ไวๆนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคอร์ส TikTok กับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์